สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัฐชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เท่านั้นนะคะประเด็นที่เราจะนำเสนอเริ่มต้นเช่นเคยค่ะสุขภาพดีไม่มีขายอยากได้คุณต้องดูแลตนเองให้แข็งแรงจะได้ปลอดภัยห่างไกลโรคนะคะวันนี้มีเรื่องราวเกี่ยวกับโรคอะไรมานำเสนอและอยากจะย้ำเตือนกันบ้างติดตามไปด้วยกันในช่วงคนทันโรคค่ะ ถึงแม้ว่าการเดินทางด้วยเครื่องบินอาจจะกลายเป็นเรื่องจำเป็นของใครหลายๆคนด้วยหลากหลายเหตุผลแต่ก็ใช่ว่าทุกคนจะสามารถใช้เครื่องบินเดินทางได้นะคะเพราะอาการของโรคบางโรคก็มีความเสี่ยงมากเกินไปดังนั้นผู้ป่วยหรือผู้ที่มีปัญหาสุขภาพควรศึกษาข้อจำกัดการโดยสารของแต่ละสายการบินก่อนตัดสินใจใช้บริการค่ะเนื่องจากสายการบินแต่ละแห่งนั้นจะมีข้อจำกัดที่แตกต่างกันซึ่งส่วนใหญ่ก็จะแนะนำให้ผู้ป่วยที่มีปัญหาสุขภาพควรต้องไปพบแพทย์ก่อนเดินทางเพื่อลดความเสี่ยงและควรจะมียาประจำตัวพกพาในกระเป๋าที่ถือขึ้นเครื่องสำหรับบุคคลที่ไม่ได้รับอนุญาตให้ขึ้นเครื่องบินก็มีดังนี้ค่ะ เด็กแรกเกิดอายุต่ำกว่าเจ็ดวันเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงความกดดันอากาศในเครื่องบินทารกคลอดก่อนกำหนดต้องใช้เวลาในการเจริญเติบโตของปอด หญิงที่มีอายุครรภ์เกินสามสิบหกสัปดาห์ ผู้ป่วยที่ไม่สามารถควบคุมอาการได้เช่นโรคหัวใจขาดเลือดหัวใจล้มเหลวหรือหัวใจวายเรื้อรังผู้ป่วยที่ผ่าตัดต่อเส้นเลือดเลี้ยงหัวใจหรือผ่าตัดบายพาสหัวใจไม่ควรจะเดินทางภายในเวลาสองสัปดาห์ภายหลังการผ่าตัด ผู้ป่วยโรคลิ้นหัวใจผิดปกติและมีอาการเหนื่อยหอบผู้ป่วยโรคปอดที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจผู้ป่วยภาวะกล้ามเนื้ออ่อนแรงที่ไม่สามารถหายใจเองได้ผู้ป่วยโรคปอดบวมโรควัณโรคปอดที่อยู่ในระยะแพร่เชื้อ ผู้ป่วยโรคลมชักที่ยังควบคุมอาการไม่ได้ผู้ป่วยที่เพิ่งได้รับอุบัติเหตุและสมองกระทบกระเทือนไม่เกินสิบห้าวัน ผู้ที่ได้รับการฉีดสีตรวจเส้นเลือดในสมองไม่เกินสามวัน ผู้ป่วยโรคทางจิตเวชที่อาการยังไม่สงบ ผู้ที่ได้รับการส่องกล้องลำไส้ใหญ่ไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง ผู้ป่วยโรคไซนัสหรือโรคหูอักเสบเฉียบพลัน ผู้ป่วยระยะสุดท้ายที่อาจมีอาการทรุดลงระหว่างการเดินทาง สำหรับผู้โดยสารเครื่องบินถึงแม้จะไม่มีปัญหาสุขภาพ แต่ระหว่างอยู่ในเครื่องบินก็อาจจะมีอาการผิดปกติเกิดขึ้นได้ เช่น อาการปวดหู หูอื้อขณะเครื่องบินขึ้นหรือลง เนื่องจากหูชั้นกลางไม่สามารถปรับความดันให้เท่ากับบรรยากาศภายนอก หากมีอาการรุนแรงก็อาจจะส่งผลให้สูญเสียการได้ยิน มีปัญหาเรื่องการทรงตัว เวียนศีรษะ และมีเลือดออกจากหูได้ภาวะขาดน้ำ เนื่องจากอากาศภายในห้องโดยสารของเครื่องบินมักจะแห้งและมีความดันต่ำ ทำให้น้ำจากผิวหนังและระหว่างการหายใจระเหยเร็วขึ้น รวมถึงผู้โดยสารส่วนใหญ่ดื่มน้ำน้อยกว่าปกติระหว่างเที่ยวบิน จึงมีปริมาณน้ำไม่เพียงพอ จนส่งผลต่อระบบไหลเวียนของเหลวและการทำงานของอวัยวะต่างๆค่ะ ถ้าหากปล่อยให้ร่างกายขาดน้ำมากเกินไปเป็นเวลานาน ก็อาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะคะ นอกจากนี้เราอาจได้รับผลกระทบต่อสุขภาพที่เกิดขึ้นจากการบินค่ะ เนื่องจากเครื่องบินเป็นพื้นที่จำกัด ผู้คนจำนวนมากต้องสัมผัสอยู่ใกล้ชิดกัน ดังนั้นจึงมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อไวรัสจากการสัมผัส และด้วยความดันอากาศในห้องโดยสารอาจทำให้ตาแห้ง หรือทำให้อาการเรื้อรังบางอย่างรุนแรงขึ้น รวมถึงความดันโลหิตเพิ่มสูงขึ้น จนอาจส่งผลต่อหัวใจและปอดได้อีกด้วยค่ะ
แม่ก็แก่แล้ว เดินขึ้นลงบันไดก็ไม่ค่อยจะไหว มันคงจะดีถ้าเรามีบ้านสักหลังให้แม่
ธอสพร้อมดูแลการมีบ้านของคุณให้กลายเป็นจริง เพื่อรอยยิ้มของคุณและคนที่คุณรัก
บ้านใหม่ของเราค่ะแม่
สวยมากเลยอะลูก
ทอสอทำให้คนไทยมีบ้านค่ะ
สวัสดีครับคุณ
นี่คือเสียงที่อาจทำให้คุณไม่เหลืออะไรเลย
อะไรนะ
เสียงจากมิจฉาชีพทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ ให้คุณโอนเงิน หลอกเอาเงินของคุณไปหมด จนคุณไม่เหลืออะไรเลย
หยุด อย่าเชื่อ ก่อนตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพรายต่อไป เบอร์แปลก หลอกคุย ตัดสายทิ้ง ลิงก์ไม่กด ให้เงินในบัญชีของคุณปลอดภัยมากขึ้น แนะนำเลือกเปิดใช้โหมด MyMo Secure Plus
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวกับช่วงคนทำดีค่ะ ในช่วงนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับคนที่ทำความดีถือว่าเป็นต้นแบบของสังคมในการให้การช่วยเหลือผู้อื่นโดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆทั้งสิ้น เราเปิดช่วงนี้มาเพื่อที่จะเชิดชูผู้ที่ทำความดีโดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนไม่ว่าจะมีสาขาอาชีพใดๆก็ตาม นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นการให้กำลังใจแล้วช่วยทำให้คนอื่นๆได้เห็นตัวอย่างของคนทำดีติดตามไปด้วยกันค่ะ
กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการหรือพก.เดินหน้าพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแบบครบองค์รวมในการคุ้มครอง พัฒนา ส่งเสริม และสงเคราะห์ช่วยเหลือคนพิการ รวมถึงฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการ การศึกษา และการประกอบอาชีพของคนพิการ โดยจัดสรรงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการในการส่งเสริมบุคคลต้นแบบคนพิการ พร้อมทั้งเชิดชูเกียรติคนพิการทั่วประเทศ ผ่านแนวคิด การใช้ชีวิต การมีอาชีพ การทำงาน ในสังคมปัจจุบันเสมือนคนทั่วไป นางสาวสิชาการสิไพบุญนาการ เลขานุการกรมพก.กล่าวว่า ปัจจุบันภายใต้สังคมที่เปิดกว้าง เท่าเทียม และเสมอภาค คนพิการในสังคมไทยต้องการต้นแบบการดำเนินชีวิตในสังคมเหมือนบุคคลทั่วไป กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ จึงได้มุ่งมั่นขับเคลื่อนงานภายใต้วิสัยทัศน์ สนับสนุนการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการให้มีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ทั่วถึงและเป็นธรรม โดยส่งเสริมสนับสนุนการทำงาน การมีอาชีพ สร้างรายได้ การผลักดันให้คนพิการเข้าถึงสิทธิสวัสดิการต่างๆโดยเฉพาะสิ่งอำนวยความสะดวก ส่งเสริมโอกาสให้เกิดความเท่าเทียมกันในสังคม การใช้ชีวิต ถ่ายทอดแนวคิดเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ เป็นต้นแบบให้คนพิการใช้ชีวิตได้อย่างสมศักดิ์ศรี และสร้างประโยชน์กับสังคม
สำหรับแนวทางการดำเนินงานและภารกิจของกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะคะ ก็มีภารกิจสำคัญนะคะในการขับเคลื่อนนโยบายและแผนงานในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ รวมทั้งดำเนินการคุ้มครอง ส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิคนพิการ การสร้างโอกาสให้กับคนพิการให้สามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติ แล้วก็ ทำให้ศักยภาพของคนพิการเนี่ยค่ะปรากฏเป็นที่ประจักษ์และก็สามารถยืนอยู่ในสังคมได้อย่างปกติ และที่สำคัญเลยนะคะก็คือ เราต้องการที่ไม่ให้มีการเลือกปฏิบัติต่อคนพิการนะคะซึ่ง เรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่ทางกรมให้ความสำคัญเพราะว่าเรามองเห็นว่าคนพิการทุกคนนะคะมีความเท่าเทียมกันนะคะ
พันธกิจส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ รวมถึงสร้างความเท่าเทียมเสมอภาคให้คนพิการ ได้รับการยอมรับในความหลากหลาย และโอกาสให้ทุกคนสามารถมีชีวิตที่ดี และมีส่วนร่วมในสังคมได้อย่างเต็มที่ พก.ได้พัฒนาสื่อประชาสัมพันธ์ เน้นผลักดันและยกย่องบุคคลต้นแบบคนพิการที่ประสบความสำเร็จในด้านต่างๆ เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทัศนคติของสังคมที่มีต่อคนพิการ
เป็นการสร้างภาวะผู้นำของคนพิการผ่านการสร้างแรงบันดาลใจเพื่อให้คนพิการสามารถก้าวข้ามความพิการไปสู่คนพิการที่ประสบความสำเร็จนะคะเป็นการสื่อสารทางสังคมว่าคนพิการไม่ใช่ภาระแต่คนพิการคือพลังคนพิการมีศักยภาพที่จะช่วยตัวเองและช่วยคนอื่นได้นะคะก็จะเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆผ่านแนวคิดวิถีชีวิตนะคะที่เขาประสบความสำเร็จเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนพิการคนอื่นๆต่อไปนะคะและส่วนที่สองนะคะก็คือเพื่อให้คนพิการ สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างยั่งยืนเราก็จะมีโครงการในเรื่องของการสร้างอาชีพเพิ่มรายได้สำหรับคนพิการนะคะ ผ่านการฝึกอาชีพการสร้างอาชีพทางเลือกนะคะซึ่งเราก็จะมีการจัดทำโมเดลมีการจัดทำหลักสูตร เพื่อให้การทดลองเรียนรู้และพัฒนาแล้วก็นำไปสู่การประกอบอาชีพให้มีรายได้มากขึ้นและรวมไปถึงการเปิดช่องทางการหางานการแมทชิ่งงาน กับสถานประกอบการกับคนพิการนะคะ ในทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดซึ่งเราจะมีศูนย์บริการคนพิการทั่วประเทศทั้งในส่วนกรุงเทพด้วยก็เช่นกันค่ะเป็นการแมทชิ่งงานระหว่างผู้ประกอบการค่ะ
มาตรการ ยกระดับ ปรับระบบ ครบเครื่อง เรื่องพัฒนาคนและงาน จะเป็นโมเดลสำคัญในการขับเคลื่อนงานพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการอย่างเข้มแข็ง ให้คนพิการก้าวข้ามความพิการ สร้างอาชีพ มีรายได้ พึ่งพาตนเองได้ และร่วมรับผิดชอบต่อสังคม
สำหรับอีกเรื่องหนึ่งนะคะซึ่งซึ่งทางกรมก็ขับเคลื่อนมาอย่างต่อเนื่องเลยก็คือการส่งเสริมให้คนพิการนะคะเข้าถึงสิทธิประโยชน์และสิ่งอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆที่คนพิการจำเป็นที่จะต้องใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันค่ะ และก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เองนะคะ ทางกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการนะคะ ก็เน้นในเรื่องของการขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านคนพิการ ให้คนพิการมีความเข้มแข็ง แล้วก็มุ่งเน้นที่จะยกระดับนะคะ แล้วก็พัฒนาศักยภาพคนพิการ ให้มากขึ้นนะคะ ตามแนวทางที่นำโดยท่านอธิบดีโชคชัยวิเชียรชัยยะในเรื่องของการยกระดับปรับระบบครบเครื่องเรื่องการพัฒนาคนและงานค่ะ ผ่านมิติที่สำคัญ สาม เรื่องหลักของเรานะคะ เรื่องแรกนะคะ ก็เรื่องของการ development นะคะ เป็นการพัฒนาขับเคลื่อนและบูรณาการงานด้านนโยบายในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะคะ ซึ่งต้องขับเคลื่อนภายใต้องค์กรที่มีสมรรถนะสูงนะคะ เพื่อให้ในเรื่องนี้ประสบความสำเร็จต้องมีความพร้อมทั้งองค์กรในการปรับระบบการทำงานนะคะ และส่วนที่สองในเรื่องของการ empowerment นะคะ ก็คือการส่งเสริมให้คนพิการนะคะ เข้าถึงสิทธิสวัสดิการและสิ่งอำนวยความสะดวกอันเป็นสาธารณะ และได้รับการคุ้มครองทางสังคมอย่างเท่าเทียมทั่วถึงค่ะ และในส่วนที่สามนะคะ จะขาดไม่ได้เลยเรื่องในเรื่องของ participation นะคะ เราต้องการให้คนพิการทุกระดับและคือเครือข่ายองค์กรคนพิการ มีส่วนร่วมในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการทั้งในระดับนโยบายและการขับเคลื่อนการดำเนินงานไปสู่การปฏิบัติค่ะ
โครงการบุคคลต้นแบบคนพิการเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือสำคัญในการส่งเสริมความมั่นใจ ความเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเอง และการมีส่วนร่วมในสังคม เป็นอีกหนึ่งกำลังใจสำคัญแก่คนพิการหรือผู้ดูแลคนพิการเป็นอย่างดี รวมถึงเป็นการเผยแพร่เรื่องราวอันเป็นประโยชน์ในสังคม สานต่อเจตนารมณ์ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการต่อไป
นอกจากนี้แล้วนะคะ ในเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้ เราก็จะมีการจัดงาน Job Market Fair ค่ะ ซึ่งจะเป็นมหกรรมที่ต้องการให้คนพิการทั่วประเทศนะคะ แล้วก็ผู้ประกอบการในทุกสาขาค่ะ ได้มีโอกาสพบปะคนพิการนะคะ ในทุก ประเภทความพิการนะคะ ให้สามารถค้นหาคนพิการ แล้วก็แมทชิ่งงานที่เหมาะสมกับคนพิการนั้นๆในตลาดนี้เลยค่ะ
สำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดตามข่าวสารของพก.ได้ตามช่องทางต่างๆ ดังนี้
สวัสดีค่ะ
เมื่อคุณใช้บริการของออมสิน คุณจะพบกับ
ขอบคุณนะ มีคนอื่นเขาอยากขอบคุณด้วย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
พี่พี่
ขอบคุณอะไรกันเนี่ย ขอบคุณขอบคุณครับ
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสิน ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
แม่ก็แก่แล้ว เดินขึ้นลงบันไดก็ไม่ค่อยจะไหว มันคงจะดีถ้าเรามีบ้านสักหลังให้แม่
ธอส.พร้อมดูแลการมีบ้านของคุณให้กลายเป็นจริง เพื่อรอยยิ้มของคุณและคนที่คุณรัก
บ้านใหม่ของเราค่ะแม่
สวยมากเลยอะลูก
ทอสทำให้คนไทยมีบ้านค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าว เช่นเคยนะคะ ในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ และเทรนด์ของโลกที่เราไม่ควรพลาดมีอะไรบ้าง ติดตามกันได้ในช่วงข่าวรอบวันค่ะ
นางสาวศิริลักษณ์เชียงว่อง หัวหน้าสำนักงานกองทุนประชากรแห่งสหประชาชาติ ยู เอ็น เอฟ พี เอ ประจำประเทศไทย เปิดงานนิทรรศการถ่ายภาพ Her Awards ยู เอ็น เอฟ พี เอ Thailand และการเฉลิมฉลองวันสตรีสากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จัดขึ้นโดย ยู เอ็น เอฟ พี เอ ประจำประเทศไทย ร่วมกับภาคีเครือข่าย เพื่อรณรงค์สร้างความเปลี่ยนแปลงในประเด็น ความเสมอภาคทางเพศ และยกย่องเฉลิมฉลองผู้ได้รับรางวัล Her Awards ยู เอ็น เอฟ พี เอ Thailand สองพันยี่สิบสี่ พร้อมเปิดเวทีสาธารณะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นและความร่วมมือในทุกภาคส่วน ในการพัฒนาอย่างเท่าเทียมและยั่งยืน
ในนามของ ยู เอ็น เอฟ พี เอ นะคะ เราคือกองทุนประชากรแห่งสหประชาชาตินะคะ วันสตรีสากลทุกๆปีเป็นวันที่สำคัญมากสำหรับ ยู เอ็น เอฟ พี เอ เพราะว่าเป็นวันที่เราให้ความเชิดชูเคารพ แล้วก็คำนึงถึงสิทธิของผู้หญิงทั่วทั่วทั้งประเทศไทยรวมไปถึงทั่วทั้งโลกด้วยนะคะ ในการส่งเสริมสิทธิของความเสมอภาคระหว่างเพศ เพื่อทำให้การพัฒนาประชากรอย่างยั่งยืนนั้นเป็นไปได้อย่างแท้จริงค่ะ
งานนิทรรศการจัดขึ้นณชั้น ห้า เอ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ หก มีนาคม และสถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที วัฒนธรรม ในวันที่ แปด ถึง สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายแพทย์ภานุมาศ ยานเวสกุล อธิบดีกรมควบคุมโรค ชวนภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ร่วมปรับเปลี่ยนระบบสุขภาพ รวมทั้งชุมชน ปรับสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการป้องกันและจัดการโรคอ้วน พร้อมชูประเด็นรณรงค์วันโรคอ้วนโลก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระบบดีสุขภาพดีแก้ปัญหาโรคอ้วนโดยข้อมูลจากสหพันธ์โรคอ้วนโลกพบว่า ปัจจุบันประชากรทั่วโลกมีภาวะน้ำหนักเกิน หรืออ้วนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และคาดการณ์ว่าในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด มีประชากรกว่า หนึ่งจุดเก้า พันล้านคน มีภาวะน้ำหนักเกินหรืออ้วนคิดเป็นหนึ่งในสี่ของประชากรโลกสำหรับประเทศไทยผลการสำรวจสุขภาพประชาชนไทย โดยการตรวจร่างกายระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบว่าคนไทยอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป มีภาวะอ้วนร้อยละ สี่สิบสองจุดสอง และอ้วนลงพุงร้อยละ สามสิบเก้าจุดสี่ สำหรับค่าปกติเส้นรอบเอวผู้หญิงไม่ควรเกิน แปดสิบ เซนติเมตร หรือ สามสิบสอง นิ้ว ค่าปกติเส้นรอบเอวผู้ชายไม่ควรเกิน เก้าสิบ เซนติเมตร หรือ สามสิบหก นิ้วทั้งนี้ประชาชนสามารถแก้ปัญหาโรคอ้วนด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตนเอง ได้แก่เลือกทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ เพิ่มผักผลไม้ ลดแป้งน้ำตาลไขมัน ไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เพิ่มกิจกรรมทางกาย โดยการออกกำลังกายอย่างน้อย สามสิบ นาที หรือสะสม หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ เภสัชกรเลิศชายเลิศวุฒิ รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาเปิดเผยว่า อย.เดินหน้าพัฒนาสมรรถนะเจ้าหน้าที่ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ยกระดับการกำกับดูแลผลิตภัณฑ์เครื่องมือแพทย์ให้ได้มาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศ โดยมุ่งเน้นการตรวจสอบควบคุมและเฝ้าระวังอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้ผู้บริโภคสามารถเข้าถึงเครื่องมือแพทย์ที่มีคุณภาพและปลอดภัย ขณะเดียวกันผู้ประกอบการสามารถดำเนินกิจการได้ภายใต้มาตรฐานที่ชัดเจนและเป็นธรรม พร้อมทั้งสนับสนุนให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางด้านอุตสาหกรรมเครื่องมือแพทย์ที่มีมาตรฐานและเป็นที่ยอมรับในระดับสากล
ขอเชิญร่วมบุญขยายสถานพยาบาลกุสินาราคลินิก วัดไทยกุสินาราเฉลิมราช ประเทศอินเดีย ซึ่งก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยพระธรรมทูตไทยสายประเทศอินเดียเนปาล เพื่อดูแลรักษาพระสงฆ์และผู้แสวงบุญชาวไทย และนานาชาติที่เจ็บป่วย ต่อมาได้ขยายบริการดูแลชาวอินเดียท้องถิ่นผู้ยากไร้ โดยเรียกเก็บค่ารักษาเพียง สิบสอง รูปี หรือประมาณ หก บาทไทย และให้บริการรักษาฟรีในวันพระ วันเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบรมราชินี และพระบรมวงศานุวงศ์ โอกาสนี้ขอเชิญร่วมบุญสร้างโรงพยาบาลกุสินาราได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาต หรือ ที ที บี เลขที่บัญชี ศูนย์ เจ็ด แปด สอง หนึ่ง สี่ เจ็ด เก้า เก้า ห้า ชื่อบัญชี มูลนิธิวัดไทยกุสินาราเฉลิมราช และธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง เจ็ด สี่ ชื่อบัญชีวัดไทยกุสินาราเฉลิมราช
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ เช่นเคยค่ะ ข้อมูลข่าวสารดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพ และตัวอย่างของคนทำความดี เรื่องราวที่จะช่วยทำให้สังคมของเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้นแบบนี้ ติดตามกันได้จากคนหลังข่าว ซึ่งเราก็มีหลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ทั้งผ่านทาง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ในขณะที่หน้าจอของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้นันและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ